สวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีครับอยู่ผมครับซีเรียสวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดู damage น้องลาวาเทนนะครับสำหรับการกดตันทั้งอาวุธและก็ปลดโพตัวละครเนาะจะได้มารู้ว่ามันคุ้มจริงๆไหม กับการที่คุณกดอาวุธตันแล้วก็ตัวก็ตันเนี่ย damage มันห่าง จากแบบ ตัวที่ไม่ได้ปลดเยอะมากมายขนาดไหนอ่ะส่วนแก่นแท้เนาะผมก็ทำไว้อยู่เท่านี้ครับเพราะว่าอันนี้คือ พยายามแล้วไม่ออกสักที ในด้านส่วนของ skill ครับก็อัพไว้ประมาณนี้ อันนี้มันต้องรอนี่เนาะต้องรอใบไม้ผมก็ปลูกไว้แล้วคือพยายามเต็มที่แล้วแต่ มันใช้เยอะครับอืมมันใช้เงินแก้ปัญหาไม่ได้ผมก็รอไปไม่เป็นไร แล้วก็ ตัว sup ตัวอื่นครับก็
エンドフィールドのためになん
skill อยู่แค่ตัวละหกนะอืมตัว sup ตัวอื่นเนี่ยสามตัวอยู่ตัวละหกหมดเลย แล้วก็อาวุธเป็นอ่ะเครื่องตัดเทอร์ไมต์นะครับลูกแก้วก็ไม่ได้อัพเลย อันนี้ของพี่หมาเป็นแคนนิบอลแล้วก็ลูกแก้วใส่ๆไปงั้นๆอันนี้อาวุธประจำตัวน้องแกะนะครับแล้วก็อันนี้ ส่วนชุด ของเราน้องลาวาเทนนะครับก็มีปลดอาร์ติไฟไปประมาณนี้ สติปัญญาแล้วก็เพิ่มค่า ultimate อยู่เท่านี้นะครับ อันนี้ก็ ถุงมือทำไว้อยู่เท่านี้ แท่งอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อาร์ติไฟอยู่เท่านี้ครับอืมก็ประมาณนี้ครับ โอเค ก็มีหลายอย่างแหละที่ยังไม่เต็มผมก็พยายามทำเลยเออหลายๆอย่างมันก็ถูกจำกัดไว้ด้วยเรื่องของเวลา stamina ด้วยนั่นผมก็เติมแล้วนะ stamina ผมก็เติมยัดเข้าไปแล้ว ไม่พอมันฟาร์มแล้วบางอย่างมันไม่ drop มันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นก็โอเคประมาณนี้แล้วกันครับก็เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่า เดี๋ยววันนี้ก็จะมา test ตัวนี้นะครับ ใช้เวลาในการตีตัวนี้ถ้าคนจะเอาเหรียญลุงนะตัวเนี้ยร้อยยี่สิบวิ ตัวนี้สองร้อยสี่สิบวิแล้วก็ตัวนี้สองร้อยสี่สิบวิครับคุณต้องตีมันจนมันขึ้นเนี่ยสีแดงเนี่ยหมวดห้วงลึกเนี่ยมันจะเป็นแดงๆ เวลาตีปุ๊บมันจะถ้าคุณทำเวลาทันปุ๊บก็จะได้อ่าเหรียญลุงมานะครับนี่มาประดับอยู่หน้าโปรไฟล์แบบนี้นี่อันนี้คือเหรียญลุงนะครับอย่างไอตัวสองตะเกียบผมก็ตีได้ได้แล้วสองร้อยสี่สิบวิ ยากเหมือนกัน ยากมากเลยแหละคือแบบ จะตีให้ทันเนี่ยคือหลบแทบทุกอย่างอ่ะ เออแต่ก็สนุกดีครับสนุกดีแต่แต่เดี๋ยววันนี้เรามา test damage นอนกันดีกว่า ว่ามันคุ้มแค่ไหนที่เราจะ เติม สุดซัดเต็มข้อ ไปเดี๋ยวไปลอง test กันเลยดีกว่าครับ
先輩、
อ่าทีม setup ประมาณนี้ครับ
思いっきりやって大丈夫です。
มาวิธีการ combo ทีมนี้ก็ง่ายๆครับเน้นแปะ stack ไฟครับไม่มีแล้วซอสอาเคคุริแปะสองครับพี่หมากดตัว E แล้วก็กดอ่า skill พี่หมาต่อครับดู stack ไฟมาแกะ ลงอ่า skill ไปครับ หลบ โดยทานปัก E แกะกดเลขสี่เพื่อแปะ debuff เพิ่มครับ หมุนเสร็จทีหนึ่งอาเคคุริครับยิงแปะไป ปึ๊บเอา เอส พี เพิ่มนะ ก็หมุนหมุนท่าหนึ่งเลเวทเกือบสามแสนครับเมื่อกี้ แต่มันคิดด้วยแหละตะเกียถ้าเมื่อกี้ผมว่าน่ามาสักสองแสนตาม damage ปกติ รอหลบตอนวิ่งครับ วิ่งหลบ ก้มมือหลบ แปะแตกไฟต่อครับ ดึงขึ้นมา เอา stack ฟรี กด ulti แกะครับ เพื่อเอาไว้ cancel ท่าแดงบอส นี่ครับ เห็นปะ cancel ท่าแดงได้ หลบ แกะแปะไปเคคุริแปะต่อพี่หมา combo เข้าถู stack ไฟมาครบสี่พอดี แปะแกะไปก่อนครับ แปะ debuff ไปก่อน หลบ หนึ่งยัดหลัง ตึม ตายแล้วครับ โดดซ้ำไป อ่าโอเค ตายก่อน อืม ก็หลักๆก็ประมาณนี้ทีมเล่นง่ายนะ คือมัน flow ก็ดีมากเลย แกะแปะ debuff เอ่อ ส่วนไอ้ถ้าคำเตือนตอนเล่นทีนี้ก็มีแค่เอ่อตอนเล่นพี่หมาครับ ถ้าสามพี่หมาถ้ามันขึ้นอ่ากระพริบอะอย่าไปกด อ่า ก็คืออย่าไปพยายามอย่าไปกดใช้ เพราะว่า ไอ้ skill ของพี่หมาตอนมันขึ้นกระพริบอะครับ มันจะไม่แปะ stack ไฟ เพราะว่าเออโทษที คือมันจะไม่ติด stack ไฟครับ อืม นั่นแหละ คือมันไม่ได้แปะ stack ไฟ แล้วมันจะเปลือง เอส พี อะครับ งั้นก็หลักๆก็ ประมาณนี้แหละ ทีมมันเล่นง่ายครับ เน้น เนี่ยอาเคคุริเนี่ยตัวหลักเลย แปะ stack ไฟเลเวนดูดเข้ามา ก็ประมาณนี้แหละครับ ลองดู damage แล้วพิจารณาเป็นอะไรยังไงก็ พิมพ์ไปใต้คอมเมนต์แล้วกัน แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่า เฉยๆแล้วมั้งไม่รู้นะ
私を探してた。
คือพีห้าถ้าทำแบบเว็บหรือข้อมูลที่แบบไปหาเอานะ
何か思い出したのか？
เขาบอกว่าแรงว่าแรงกว่าอ่าคน P ศูนย์อะประมาณอยู่ที่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นครับสำหรับการเติมอีกหลายหมื่นเลยนะ เพื่อมาปลด พี ห้า เนี่ย แรงกว่าอยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่รวมอันนี้นะ ถ้าอันนี้เพิ่มไปก็ก็ต่างเยอะแล้วล่ะเออ แต่ก็ก็ต้องหมดอีกหลายหมื่นเหมือนกัน <laughs> ก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้แล้วกัน เดี๋ยว คอนเทนต์อื่นๆจะมาทำลงเพิ่มให้แล้วกัน ส่วนสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายครับ ขอบคุณดูทุกคนครับ สวัสดีครับ